ถ้าหากว่าแบงก์ชาติเนี่ยนะเขากำหนดให้แหล่งให้บริการกู้เงินสินเชื่อเนี่ยนะเข้าร่วมเครดิตบูโรได้ นั่นก็หมายความว่าผู้ให้บริการสินเชื่อนั้นเนี่ย จะสามารถมีฐานข้อมูลเอามาใช้ประกอบพิจารณาสินเชื่อของคุณได้ และคุณเนี่ยก็จะต้องถูกตรวจเครดิตบูโรนั่นเอง ฉะนั้นที่ไหนๆตอนนี้เขาก็เช็คบูโรกันหมดแล้ว แต่คุณไม่ต้องกังวลอะไร เพราะว่าเขาจะดูแค่พอเป็นกระแสเท่านั้น นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ มิตรยามยากสร้างสังคมเกื้อหนุน สโลแกนนี้คุ้นๆไหม มันเป็นของผู้ให้บริการเงินกู้ในระบบภายใต้สินเชื่อพิโกไฟแนนซ์ ซึ่งสินเชื่อพิโกแบบนี้นะ มันมีทุกจังหวัดครอบคลุมทุกพื้นที่ รับรองเลยว่าเป็นพิโกเนี่ย ดอกเบี้ยเขาจะคิดอยู่ประมาณพันละ 1 บาท หรือปีหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 36% ก็อย่างที่รู้ๆนะ ดอกเบี้ยก็แพงเป็นธรรมดา แต่มันก็ไม่ได้แพงจนน่าตกใจอะไรนัก หากว่าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลแบบนี้นะ ไม่ต้องค้ำ ไม่ต้องใช้อะไรเลย แต่ว่าคุณจะต้องไปขอสินเชื่อกับที่นี่นะ ที่มิตรเกื้อเจริญ ซึ่งเขาจะมีอยู่ทุกจังหวัด คุณอยู่จังหวัดไหนเนี่ย คุณไปจังหวัดนั้น เพราะว่ามิตรเกื้อเจริญเนี่ยเขาชอบช่วยเหลือคนจังหวัดเดียวกันมากกว่า มิตรเกื้อเจริญเขามีของดีเขามีของที่คุณชอบอย่างสินเชื่อบุคคลที่ต้องบอกต่อ คุณคุยคุณปรึกษากับเขาก่อนได้ เขาไม่คิดเงินสักบาท แล้วเขาก็จะให้คุณเนี่ยเป็นเงินก้อนนะ สูงสุดเนี่ยที่ 50,000 บาท เป็นเงินที่ถูกกฎหมายด้วย แล้วเงินที่คุณขอมาได้เนี่ยนะ คุณจะไม่มีการหักค่ามัดจำหรือหักอะไรทั้งสิ้น แล้วคุณก็ผ่อนจ่ายไปเลยเป็นงวดงวดจ่ายครบจบเลยไม่มีการยืดเยื้อใดๆ มิตรเกื้อเจริญเนี่ยเขามีชื่อเสียงมานานมากแล้ว รับรองเลยว่าคุณสามารถจะกู้ได้ง่าย ปลอดภัยอนุมัติเร็วแล้วก็ดอกถูกดีด้วย ยิ่งใครเป็นหนี้นอกระบบนะ หรือว่าใครเป็นหนี้หลายๆทางเนี่ย ควรจะปิดจบหนี้แล้วก็มาจ่ายทางเดียวจะดีกว่า มันจะช่วยให้คุณเนี่ยลดภาระลดความเหนื่อย ลดความเครียดได้ แถมคุณเนี่ยก็จะมีเงินเหลือใช้ในแต่ละเดือน การเงินคุณดีขึ้น สุขภาพจิตใจคุณก็เบิกบานขึ้นด้วยนะ ถึงดอกจะแพง แต่มันก็ยังต่ำกว่าการที่คุณไปกู้รายวัน กู้รายอาทิตย์เสียอีก มิตรเกื้อเจริญเขาดียังไง แน่นอนคุณสามารถจะเลือกสินเชื่อให้เหมาะกับตัวคุณเองได้ เขามีบริการสินเชื่อแบบจะใช้หลักประกันก็มี หรือถ้าคุณไม่มีหลักประกันก็ไม่ได้มีปัญหาคุณก็ยังจะกู้ได้ เขาเองเนี่ยใช้ระบบประเมินออนไลน์ คนที่ติดบูโรก็กู้ได้ ผ่อนน้อยผ่อนได้ ผ่อนได้นานอีกด้วย มีความปลอดภัยเพราะว่ามีสาขาที่ชัดเจน ถ้าคุณส่งเอกสารครบเนี่ยนะ จบนะคุณรับเงินได้เลย รอ 3-7 วัน จริงๆมันรอเนี่ยมันไวกว่าธนาคารมากนะ ที่สำคัญไม่เช็คบูโรและว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นไปสำหรับคนที่ต้องการสินเชื่อที่มีหลักประกันนั่นเอง อยากจะสมัครขอสินเชื่อนะ คุณก็ทำได้แบบง่ายๆ คือเข้าไปที่ Google แล้วคุณก็พิมพ์ค้นหามิตรเกื้อเจริญ เลือกจังหวัดที่คุณอยู่ อยากให้คุณเนี่ยระวังมิจฉาชีพด้วยนะ อย่าโอนเงินก่อนเด็ดขาดจำไว้ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ